ช่วงนี้ไปดูของสวยๆงามๆกันบ้างครับ
อืมค่ะไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเขามีการจัดกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตเปิดตัว หก ผู้เข้าชิง Crown Fighter ปี สองพันยี่สิบหก คอนเซปต์สุดพิเศษค่ะเฉพาะผู้ที่เคยมีมงกุฎเท่านั้นพร้อมชูไฮไลท์รอบ Smart Lady ค่ะที่นำอิงไม้เลขห้านี่แหละค่ะคว้าชัยก่อนลุยเข้ารอบ final เจ็ดธันวาคมนี้ค่ะ แรกแต่วันที่สามที่ผ่านมาค่ะกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะเขามีการจัดงานแนะนำตัวผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบหก Crown Fighter ค่ะนี่แหละที่ห้องประชุมชั้นสามโรงแรมโนโวเทลโพคีธาราจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยปีนี้ค่ะเขาบอกว่ามาพร้อมคอนเซปต์พิเศษค่ะพี่วาวเกรียงบอกว่าผู้สมัครทุกคนนี่ต้องเป็นผู้ที่เคยมีมงกุฎแล้วเท่านั้นค่ะ
ครับ อืม
ก็เป็นการสะท้อนแนวคิดว่าผู้ที่ผ่านเวทีและก็มีตำแหน่งมาก่อนเนี่ยคือคนที่พร้อมลุยพร้อมทำงานและก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความฝันได้กลับมาคว้าโอกาสอีกครั้งนั่นเองค่ะ
อืมนะครับนะมาคว้าโอกาสอีกครั้งหนึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากอ่ากอชเบลสรัญ
สรันรัตน์เผือกพิพัฒน์ค่ะอ่า
สรัญยัตนะครับ พัฒนะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับปียี่สิบห้ารองอันดับหนึ่งนะครับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปียี่สิบห้านะครับสองพันยี่สิบห้านะครับมารวมเชิญมงกุฎอ่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบหกพร้อมทั้งเปิดตัวผู้สมัครอ่าทั้งหกคนนะครับหมายเลขหนึ่งเนี่ยนำตาลนะณภะโซนอ่าปันพานิชนะครับหมายเลขสองตั้งโอครับณัฐรินบุญนุ่นครับหมายเลขสามครับนิดาวนิดาดอกกุหลาบครับหมายเลขสี่ไอรินไอรินเนบสุขครับหมายเลขห้าครับนำอิงสุธิดาเอียดปูครับและหมายเลขหกครับนายชนทีชาแก้วบุตรดีครับผู้เข้าประกวดทุกคนล้วนมีประสบการณ์การประกวดนะครับเคยคว้าตำแหน่งมาแล้วทั้งเพและครับ
อืม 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 ค่ะซึ่งภายในงานค่ะได้มีการเปิดตัวผู้อำนวยการกองประกวดคนใหม่ก็คือนายธนพัฒน์นวลสกุลหรือว่าคุณก๊อฟค่ะที่มาร่วมงานในนามตัวแทนทีมเดิมโดยกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงภายในกองประกวดค่ะลั่งผีคิมหรือว่านายธีรศักดิ์พ้นงามได้มีการลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกองทีมภูเก็ตเพื่อที่จะไปเติบโตในสายบริหารค่ะแต่ว่าพันปรือก็ยังคงให้การสนับสนุนกองประกวดเหมือนเดิมซึ่งไฮไลท์ของค่ำคืนที่วันที่สามที่ผ่านมาค่ะนั่นก็คือรอบ Smart Lady สองพันยี่สิบหกก็มีผู้เข้าประกวดต้องทำ speech ในหัวข้อว่าชีวิตใต้มงกุฎและก็ตอบคำถามสดจากซองภายในเวลาหนึ่งนาทีก่อนที่จะมีการประกาศสามคนสุดท้ายเพื่อตอบคำถามเดียวกันนะว่าหากย้อนกลับไปวันที่ประกวดครั้งแรกเนี่ยคุณจะบอกอะไรกับตัวคุณเองในวันนั้นค่ะโดยผู้ชนะในรอบนี้ก็คือหมายเลขห้านั่นก็คือคุณนำอิงสุทธิดาเอียดปูและการรอบ final นี่ที่กำลังจะจัดขึ้นนั่นก็คือวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ก็จะจัดขึ้นที่โรงแรม
ครับ
โนโวเทลโพคีธาราจังหวัดภูเก็ตที่ห้องแกรนด์บอลรูมนั่นเองค่ะอ่ะก็ไปรวมให้กำลังใจนะไปติดตามกันเลยว่าใครจะเป็นหนึ่งในนั้นที่คว้ามงกุฎครั้งนี้มาค่ะ
ครับ